สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับ มื้อนี้เรามาหาสาวบิ๊กนะครับ ไปเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนมาทำงานอยู่ฟาร์มอ่าฟาร์มพระราชดำรินะครับ ฟาร์มอ่าของของหลวงนะครับ ฟาร์มหลวงผมไม่รู้ว่าชื่ออย่างเนาะเพื่อนเฮ็ดปลูกพืชผักนี่นะครับ น้องมารับจ๊อบนะครับวันเสาร์อาทิตย์ ผมก็ไม่รู้ว่ามาอย่างนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าทำงานอยู่ผู้ก็เลยซื้อขนมมาฝากปากหม้อนะครับเพียงยางลงไปเบิ่งโอ้เพิ่นมารับจ๊อบเบิ่งบักคุงแบบว้าแล้วก็ปลูกผักหลายเลยครับยาวไปพูต้นหมักแซวพูดอะเพิ่นว่าครับ ก็เลยย่างลงมาเรื่อยๆโอ้โหคนสวยทำงานอยู่ เอ๋ทำอะไรคะ
อ้า
ไหนบอกว่ามาทำงานเนี่ยฮะ
มันตกใจว่าใคร
มาทำงานอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
ยังแต่ผมปีนลงพุ่นเนาะ
โอ้ย มาทำงานอย่างนี้
ตกใจบอกว่าเสียงใคร ที่แรกก็นึกว่าตา
มาทำงานอย่างนี้ เหรอ ต้นหมักแซวสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
โอ้ยอยู่สามมา เอ้าเพิ่นไปอยู่ไสไปเฮ็ดงานอยู่ไสมาเฮ็ดงานอย่างนี้เฮ็ดงานอย่างนี้ฮะ ช่วงพักเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือพัก
มาทำอะไรมันบอกสิ เธอมาทำอะไรเนี่ยอยู่เนี่ย
คือ มารดน้ำผักแล้วก็ปลูกผัก
เหรอลงมาลงมาแนะนำดีๆดูโอ้ยผมกระเป๋าเพื่อนพุ่นนะพุ่นนะบวนเพื่อนตั้งใจมาอ่ะเอานั้นนะให้ไปกิน
ขอบคุณค่ะ
อันไหนรดน้ำเนี่ยคือแห้งแท้
เอาก็รดน้ำตอนเช้าค่ะ
เอาแล้วรดน้ำตอนเช้าก็เสร็จแล้วเหรอ
ไม่รดน้ำตอนเช้าแล้วก็ทำอะไรกับเกี่ยวกับมือ
อืมเอ็นอย่างปลูกอีหยังเนี่ยนี่
อันนี้เป็นเผือกว่าเผือกหรือมันยายแล้วปลูก
อ๋อมาซอยเพิ่นซื่อๆเหรอ
ค่ะ
มาทุกวันเสาร์อาทิตย์เหรอ
บางมื้อก็บ่ได้มา
เอามาแทนเหรอหรือว่ามาอย่าง
มามาน้ำเพิ่นเลย
อ๋อมาจะซอยหมดก็ได้จ้างแล้วโอ้ยเพิ่นมีฮอตแนวดักอันนี้เฮ้ย
เรา
ดักนก
ตาเราเอามาใส่เมื่อเช้านี้
ดูแลจะคนแปลงนี่
สี่คนจ้ะ
สี่คนผู้
จ้ะ
โอ้สิไม่สบายดูแลสบายเนาะเบิกคนอยู่
เอาก็โหว่าอยู่นี้
เอากันย่างมาเนาะย่างมาถามมาเลยก็ได้ตัว เออนะ มันมันดูแลสบายเฮ้ย ใครแต่บ่ตกอู่ เฮ้ยคนสวย
ว่าได้ยินเสียงก็เสียงคือตายเนอะ
พูดนะ
บ่ได้สนใจเบิ่ง YouTube ต่อ
พูดนะ อุตส่าห์สิมาแบบเซอร์ไพรส์โอ้มาเบิ่งคนทำงาน ป่าเซอร์ไพรส์กว่าอีกเซอร์ไพรส์กว่าอีก อยู่ต้นหมักเสียวใครอยู่เพิ่นบ่ตกลงไป อันนี้เขาเอิ้นว่าจังไดก็
ฮะ
อยู่นี่เนี่ยเขาเอิ้นว่าจังได
อะไร
เนี่ยแหละที่นี่เนี่ย
มันเป็นแปลงแปลงหนึ่งแปลงสอง
เนี่ยที่ทั้งหมดเนี่ย
ฟาร์มตัวอย่าง
ฟาร์มตัวอย่างคือของอะไร
ของพระราชินี
ฟาร์มตัวอย่างของพระราชินีชื่อฟาร์มอย่าง
ฟาร์มตัวอย่างพระราชินีจ้ะ มันเป็นชื่อของมันอยู่เลย
ที่ไหนเนี่ย
ฟาร์มทะเลดงปาก
อ๋อมันท่าแร่ดงปลาปาก
จ้ะ
ที่มันมาเฮ็ดอยู่นี่นะครับอืมอันนี้ก็เลี้ยงปลาเหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้วเพิ่นก็เก็บผลผลิตไปขายนั้นแล้วก็ไปขายรอบบ้านเนาะ
จ้ะ
โอ้ มีหลายเลย บักพริกบักเขือ ไอ้หมักบวบบักฮง อืมเต็มเลย โอเคแวะมาสำนี้แหละ
จ้ะ
อายคนเด้
<laughs> ตกใจ
อายคนเด้ โอ้ยว่ามาบอกเออเพิ่นก็น่าสิเฮ็ดงานอย่างเนาะ
แม่นอยู่ติ
ปลูกผักปลูกหยัง สึกเซอร์ไพรส์ซ้ำ สึกเซอร์ไพรส์นอนเบิ่ง YouTube ว่าซั่นโอ้ยผู้สาว โอเค
จ้า
กลับกันเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้ยสาวเอ้ย
ตกใจ
ไป ว่ามา
นึกว่าไผ่มาได้ยินเสียงเอ้า
โอ้ไปไปหาอยู่เฮือนบ่เห็นเนาะ
เอาเสาร์อาทิตย์อยู่เป็นบางมื้ออะนะ
อืมอยู่เป็นบางมื้อ อันนี้ผักบัวดอก เพิ่นเฮ็ดผักบัวดอก ป่า อันนี้แหละเนาะเพิ่นไปขายเฮือนแม่เต่าหั่นเนาะไอ้ว่าเนาะ บัก บักพริกนะครับบักพริกเขือ โม่บักฮง เดี๋ยวต้องไปหาซื้อบักฮงซุกอยู่ฮั่นแล้วล่ะเอาเหมือนกินแล้วล่ะเนี่ย ป่าบักฮงซุกหลายขนาด โอ้โห สุดยอดเลยครับมีหน่อไม้ฝรั่งนำ นี่ครับมีหน่อไม้ฝรั่ง อือหือ สุดยอดครับ อันนี้ผักที่อย่างนี้ ผักหอมป้อมเออผักหอมเป ตะไคร้ ผักชีสุดยอดครับแบบ อย่างไรอะบัก บักหุ่งอย่างนี่ คือสีเหลืองแท้
มา จักลืมหัน
ฮอลแลนด์เหรอผมแม่ <laughs>
บ่แม่นฮอนแล
เพิ่นนั่งเผาถ่านอยู่นี่นะครับถ่านนี่เพิ่นเอาไปกันแล้วป่ะนี่
ถ่านเผาเอง
เผาเองเผาเมื่อขายบ่ครับ
เผาเมื่อไซ
ใส่อยู่น้ำเฮียนค่ะ
มาใช้อยู่ในเฮือน
ค่ะ
ไม้ยูคาบ่ครับ
ค่ะ
ว้า นี่เป็นเพิ่นเผาง่าย
เพิ่นไปเต่าเพิ่นนั่น
อืม ครับ เอามาเล่นน้ำครับมาว่าสิมาเซอร์ไพรส์เพื่อน ถือเพื่อนเซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นอนอยู่ปี
<laughs> โอเคไปแล้ว ดีครับ
ได้
บ๊ายบาย สวย